สดชื่นถึงใจ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการควินมีท้าชิมแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านหมูกระทะโอ้โหครับผม แล้วเป็นร้านโอ้โหสาขา2นะครับตอนนี้นะฮะมาเปิดสาขาอยู่ที่บ้านแหลมนะฮะ
ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง CWM Studio ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, but it just like that. Block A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  block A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  block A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  block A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  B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 .
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการควินมีท้าชิมแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านหมูกระทะโอ้โหครับผม แล้วเป็นร้านโอ้โหสาขา2นะครับตอนนี้นะฮะมาเปิดสาขาอยู่ที่บ้านแหลมนะฮะแล้วผมเพิ่งมีโอกาสได้มาทานนะครับ ผ่านไปผ่านมาหลายรอบเลยฮะ รู้สึกว่าเราจะเคยทำรีวิวหมูกระทะโอ้โหสาขาตรงถนนบุปผามาแล้วนะฮะแล้วตอนนี้เราจะได้มีโอกาสมาชิม ร้านหมูกระทะโอ้โหสาขาบ้านแหลมนะครับ เพราะร้านนี้เพิ่งเปิด นะฮะเป็นสาขาใหม่นะทุกคนเพิ่งมาเปิดเลยนะ <coughs> วันนี้เราก็จะได้มาท้าชิมกันว่า รสชาติมันจะเหมือนกับร้านหมูกระทะโอ้โหสาขาบุปผาหรือเปล่านะทุกคน แล้วตอนนี้ก็สั่งไปเรียบร้อยแล้วมาอยู่ตรงหน้าเรียบร้อยนะทุกคน ไวมากเลยครับนั่งแป๊บเดียวมาแล้วฮะทุกคน นี่ฮะ แล้วอีกเช่นเคยตามเคยนะครับมาคนเดียวอีกแล้วก็เลยต้องสั่งชุดนี้ไปฮะ200ฮะชุดเล็กกำลังดีฮะ เพราะว่ากลัวจะกินไม่หมดครับ เราจะไปเริ่มย่างกันเลยแล้วก็จะได้รู้ว่า รสชาติมันเป็นยังไงไปชิมกันเลยครับ โอ้ทุกคน นี่มีผักชีด้วยนะตอนนี้ผักชีแพงด้วยนะดู แล้วตอนนี้ก็ย่างเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ขออนุญาตกลับก่อน โอเค ดูน้ำจิ้มของทางร้านนะครับทุกคนนี่ฮะให้ส่วนตัวเลยฮะกระปุกเบ้อเร่อเลยนะทุกคนนี่แบบนี้เลย แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือ SPONSER ใจดีของเรานะครับทุกคนนี่เข้าได้แล้วนะ <laughs> ทำหลายคลิปแล้วนะเข้าได้แล้วนะทุกคน ร้านหมูกระทะโอ้โหก็ต้องคู่กับเป๊ปซี่แบบนี้นะครับทุกคนนี่ นะครับ 0% ด้านหลังของเราก็เป็นห้องน้ำนะครับโอ้โห location ดีจริงๆวันนี้เป็นวันที่พระจันทร์นะครับพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวด้วยนะเหมือนกับพระจันทร์ยิ้มนะที่ทางกรมดาราศาสตร์เขาบอกไว้นะทุกคนวันนี้ก็เป็นพระจันทร์ยิ้มจริงๆนะปรากฏการณ์ธรรมชาติ สวยมากจริง แล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับนั่นก็คือการชิมนั่นเองครับ ไปกันเลย ย่างได้ที่แล้วนะทุกคน เอาแล้วนะครับ จับตาดูให้ดีนะครับทุกคน
เข้ากันเข้ากัน
ร้อนครับเอาไปครับ รสชาติน้ำจิ้มค่อนข้างแซ่บถึงใจเลยฮะ รู้สึกว่าจะใกล้เคียงกับสาขาที่ร้านบุผานะทุกคนอุ้ยข้างหลังมีฟ้าแลบด้วยฝนจะตกสงสัยต้องรีบกิน อร่อยครับรสชาติที่หมูกระทะ ร้านโอ้โหสาขาบ้านแหลมนะครับรสชาติเข้ากันเข้ากัน อยากจะท้าให้ทุกคนได้ไปชิมนะครับร้านหมูกระทะสาขาบ้านแหลมนะครับมาเปิดใหม่นะทุกคนย้ำอีกทีหาไม่ยากนะ เข้าทางวัดต้นสนหรือจะเข้าทาง มาทาง ท่าแรงก็ได้นะถ้ามาจากในตัวเมืองนะ อร่อย ไปต่อเลยครับไม่รอแล้วฮะ และเช่นเดิมถ้าใครชอบคลิปรีวิวอาหารในเพชรบุรีนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง CWM2 ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ CWM2 ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอตัวไปกินต่อก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อน ร้านหมูกระทะโอ้โห สาขาบ้านแหลม กินเข้าไปแล้วต้องร้องว่าโอ้โหจริง ๆ เลยนะครับทุกคน
All right, you ready?
Street Fighter 6.